สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเข้าครัวกับนกแล้วนะคะ วันนี้นกพามาทำแกงเขียวหวานไก่ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นกก็สับไก่นะคะ แล้วก็ล้างไก่ให้สะอาดนะคะ วันนี้นกจะใช้แค่ตีนไก่แล้วก็เป็นน่องเล็กๆนะคะ ถ้าใครชอบส่วนผสมอย่างอื่นนะคะ ก็ซื้อมาใส่ได้เลย หรือจะเป็นเครื่องใน หรือจะเป็น เนื้อไก่เราก็ใส่ไปได้ทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นตีนไก่นะคะ เราจะเอาตีนไก่มาต้มกับน้ำก่อนนะคะ เพื่อให้ตีนไก่มัน เปื่อยค่ะ ระหว่างที่เราต้มตีนไก่อยู่นะคะ เราก็มาเตรียมอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้ก็จะมีลูกเขือค่ะ ในน้ำนี่นะคะ เราใส่เกลือไว้แล้วนะคะ เกลือนี่จะทำให้ลูกเขือเวลาเราหั่นนะคะ มันจะไม่ดำนะคะ ใส่ลงไปในน้ำที่เราใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ผักเตรียมไว้ก่อนนะคะ พอเราหั่นเสร็จนะคะ แล้วก็หั่นพริกแดงจินดาสัก 3-4 เม็ดค่ะ แล้วก็ใบโหระพานะคะ นกเด็ดทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูไก่ที่เราต้มไว้สักนิดนึงค่ะว่าเนื้อได้ทีหรือยังนะคะ เรามาเช็คดูค่ะว่าเนื้อของไก่เราได้ทีหรือยัง ถ้าได้แล้วเดี๋ยวเราก็ตักขึ้นไปเลยค่ะ อันนี้ได้แล้วนะคะ นกเช็คแล้วได้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ตักไก่ของเรานะคะ ขึ้นมาพักให้เรียบมาพักไว้ก่อนค่ะ วันนี้จะกินตีนไก่ให้ร่อยไปเลยนะคะ ใส่ตีนไก่อย่างคุ้มเลยค่ะ เพราะว่าถ้าไปซื้อเขากินนะได้ตีนไก่ไม่เยอะใช่ไหมคะ นี่เราทำกินเอง ตีนไก่เน้นๆไปเลยค่ะ แล้วก็มาตั้งน้ำนะคะ มาตั้งน้ำกะทิค่ะ เราใส่หัวกะทิลงไปก่อนนะคะ เครื่องแกงเหมือนเดิมเลยค่ะ นกใช้เจ้าประจำค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ เครื่องแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็ใส่เคยลงไปเล็กน้อยค่ะ คนเครื่องแกงให้เข้ากับน้ำกะทินะคะ คนจนกว่าน้ำกะทิจะงวดขึ้นนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ระหว่างคนน้ำกะทิตรงนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวน้ำทิของเราจะไหม้ค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนน้ำทิงวดขึ้นนะคะ นกไม่ได้กวนให้น้ำทีแตะมันนะคะ รอบนี้คือกวนให้มันน้ำทีงวดงวดขึ้นประมาณนี้ค่ะ มันคืองวดขึ้นนี่คือเหมือนประมาณว่าน้ำทีมันเข้มขึ้นนะคะ พอน้ำทีของเราได้ทีแล้วทีนี้เราก็ใส่ไก่ที่เราพักไว้เมื่อกี้ค่ะ ตุนให้น้ำแกงเข้าไปในเนื้อไก่สักนิดค่ะ ตุนไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ พอได้ทีแล้วทีนี้เราก็ใส่หางกะทิที่เหลือค่ะ ปิดฝาไว้สักแป๊บให้เดือดค่ะ ทีนี้เรามาชิมรสชาติกันค่ะว่าได้หรือยัง ถ้ายังไม่ได้ขาดเหลืออะไรเราก็เติมแบบนี้ของนกขาดเค็มไปสักนิดนึงค่ะ นกใส่น้ำปลาไปสักหน่อยนึง เติมน้ำปลาได้นะคะ ลองชิมอีกทีนึงค่ะ รสชาติโอเคแล้วนะคะ ถ้าถึงทีนี้รสชาติโอเคแล้วทีนี้เราก็เอาส่วนผสมต่างๆ เช่นลูกเขือนะคะ เอาลูกเขือมาใส่เลยค่ะ นกไม่ชอบกินลูกเขือเปื่อยๆนะคะ ไม่ชอบกิน ถ้าใครไม่ชอบกินลูกเขือเปื่อยๆมากนะคะ ก็คือให้มันเดือดพุงสักแป๊บนึงค่ะ แล้วก็ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟได้เลย แต่ถ้าใครชอบเปื่อยๆก็ตุนไปให้นานๆสักนิดนึงก็ได้ค่ะ แต่ว่านกไม่ชอบเปื่อยๆ นกก็ตุนแป๊บเดียวแล้วก็ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทุกอย่างก็เอามาส่วนผสมเรามาใส่นะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะของนก เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ แกงเขียวหวานไก่ค่ะ กินกับขนมจีนก็อร่อย กินกับข้าวสวยก็อร่อยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ กดเซฟไปเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ